ดิฉันเองเป็นคนหนึ่งที่เชื่อเรื่องของกฎแห่งกรรมค่ะ สิ่งหนึ่งก็ติดตามข่าวนะคะ ในประเทศไทยเรื่องของการสอนธรรมะ และก็มีดราม่าความขัดแย้งแนวกว้างอย่างต่อเนื่องค่ะ การสอนธรรมะนี่ถือว่าสำคัญมากเลยนะคะ ความรู้ต้องรู้ทั้งนะคะ ปฏิบัติด้วยค่ะ อ่านอย่างเดียวไม่พอค่ะ เพราะอะไรรู้ไหมคะ เมื่อเรารู้เฉพาะการอ่านเราจะขาดการปฏิบัติสติบวกปัญญาค่ะ รวมถึงภาษาพูดค่ะ ก็จะสามารถสร้างความขัดแย้ง คลิปนี้ค่ะ เพื่อนๆลองไปฟังดูค่ะ ดิฉันก็เพิ่งจะติดตามข่าวเห็นว่าเป็นประโยชน์ คนที่ล้มละลาย หรือบุคคลล้มละลายสอนธรรมะได้หรือไม่ บวชได้หรือไม่ และที่สำคัญหากเขาไปขอรับบริจาคเงินสิ่งเหล่านี้ค่ะ ไม่ว่าเขาจะใช้ชื่อตนเองหรือคนในครอบครัว เขาทำได้หรือไม่ มีบทอะไรที่เกี่ยวข้องกับกฎหมายไหม ถือว่าเป็นการหลอกลวงไหม เป็นคำถามนะคะ ไปรับฟังนะคะ คนที่นะคะ ถือว่าดิฉันติดตามมานะคะ และก็ส่งกำลังใจให้เสมอเพราะเป็นทนายเหมือนกันรุ่นพี่นั่นเอง ไปร่วมรับฟังทนายอนันตชัยท่านได้พูดถึงใครเอ่ย ไปค่ะ
ของทนายอนันต์ชัยยังมีการเปิดประเด็นใหม่โดยไม่ได้เอ่ยชื่อใครนะครับเรื่องของบุคคลล้มละลายซึ่งก่อนหน้านี้ก็มีข่าวลือเรื่องของเงินบริจาคซึ่งเรื่องนี้ถ้าเป็นเรื่องจริงซอมีความผิดหรือไม่
ค่ะทนายอนันตชัยค่ะหนูน้องออยจากปากแซบนะคะ ค่ะ เกี่ยวกับในเรื่องของที่มันมีกระแสข่าวมาว่าฆราวาสคนหนึ่งมีการเปิดรับบริจาค ตรงนี้มันเป็นยังไงบ้างคะทนายมันผิดกฎหมายตรงไหนบ้างอะคะ
อ๋อคืออย่างนี้ครับ เอ่อเกี่ยวกับกรณีที่มีข่าวว่าฆราวาสสอนธรรมคนหนึ่งเนี่ย เอ่อเป็นบุคคลล้มละลายนะครับ
ค่ะ
แล้วออกมาขายของ แล้วก็มีการขอรับบริจาค นะครับ
ค่ะ
เอ่อเกี่ยวกับเรื่องนี้เนี่ยโดยโดยหลักการแล้วเนี่ยเมื่อเราเป็นบุคคลล้มละลายแล้วเนี่ยนะครับ
ค่ะ
เอ่อการจัดการทรัพย์สินทั้งหมดเนี่ย จะต้องอยู่ในการควบคุมดูแลของเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์
ค่ะ
หรือเรียกสั้นๆว่าจปทนะครับ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นการขายสินค้าเงินเดือนหรือรายได้ต่างๆเนี่ยจะต้องรายงานให้จปท เพราะว่าจปทเนี่ยเขาจะต้องเอา รายได้ต่างๆเนี่ยไปชำระให้กับเจ้าหนี้ นะครับเพื่อที่จะ ลดยอดหนี้ลงมา
ค่ะ
บุคคลล้มละลายเนี่ยถ้าเป็นในทางกฎหมายก็ถือว่าเป็นบุคคลที่ ตายทางธุรกิจ
อืม
หมายความว่าเป็นบุคคลที่ไม่มีเครดิตในทางสังคม ไม่สามารถที่จะทำธุรกรรม ด้านนิติกรรม หรือด้าน ธุรกรรมด้านการเงินได้ต้องอยู่ในการควบคุมดูแล ของจปทนะครับ
ค่ะ
ประเด็นสำคัญก็คือว่าถ้าหากว่ามีการขายสินค้าก็ต้องรายงานให้กับเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์ทราบเพื่อจะได้มาหัก ให้กับเจ้าหนี้ที่ ที่ได้มีการฟ้องล้มละลายหรือเจ้าหนี้คนอื่นๆที่มีการขอเฉลี่ยทรัพย์นะฮะ
ค่ะ
ในส่วนของการขอรับบริจาคก็เช่นเดียวกันครับ ถ้าหากว่า บุคคลดังกล่าวเนี่ย มาขอรับบริจาค แล้วถ้าบริจาคในนามส่วนตัวเนี่ยก็บริจาคไม่ได้เพราะว่าตัวเองเนี่ยเป็นบุคคลล้มละลายไม่สามารถเปิดบัญชีได้นะครับ
ค่ะ
เพราะว่าเงินที่รับบริจาคมาทั้งหมดเนี่ยก็จะต้องเข้าบัญชี ของตัวเองแล้วก็จะต้องเฉลี่ยให้กับเจ้าหนี้นะฮะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นในการเป็นบุคคลล้มละลายดังกล่าวเนี่ยก็จะต้องไปเข้าบัญชีคนอื่นถูกไหมฮะ
ค่ะ
เพื่อที่จะไม่ให้ เจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์รู้ว่าเงินที่มาจากการบริจาคเนี่ย ไปเข้าบัญชีคนอื่นแต่ว่าบุคคลที่โอนมาเนี่ย โอนโอนมาเนี่ยเขาไม่รู้ไง เขาไม่รู้ว่า บุคคลดังกล่าวเนี่ยเป็นบุคคลล้มละลายหรือไม่ อ่าก็โอนเข้าบัญชีพอโอนเข้าบัญชีเนี่ยความผิดที่เกิดขึ้นเนี่ยมันมีอยู่
ค่ะ
มาตราหนึ่งก็คือมาตราความผิดฐานฉ้อโกง นะก็คือปกปิดข้อความจริงซึ่งควรบอกให้แจ้ง
ค่ะ
นะโดยการหลอกลวงผู้อื่นและได้ไปซึ่งทรัพย์สินก็คือไปขอเรี่ยไรเงินเขาไปขอรับบริจาคเงินเขาและปกปิดว่าตัวเองเนี่ย เป็นคนที่ มีเครดิตทางสังคมโอนเข้าบัญชีและจะเอาไปทำนู่นทำนี่แต่ถ้าไม่ทำมันก็เป็นการหลอกลวงและถ้าหากว่า เป็นการกระทำต่อประชาชน ขอรับบริจาคและเป็นการต่อประชาชนเนี่ยก็จะมีความผิด ฐานฉ้อโกงประชาชนตามมาตราประมวลกฎหมายอาญามาตราสามสี่สาม
ค่ะ
ประกอบด้วยมาตราสามสี่หนึ่งนะฮะซึ่งมีอัตราโทษจำคุกไม่เกิน ห้าปีปรับไม่เกินหนึ่งแสนหรือทั้งจำทั้งปรับอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ย ความผิดที่จะเกิดขึ้นมาเนี่ยเกี่ยวกับ ฆราวาสสอนธรรมคนหนึ่งนี่นะครับ
ค่ะ
ที่ที่จะเกิดขึ้นก็คือว่าความผิดฐานฉ้อโกงประชาชนตามมาตราตามกฎหมายอาญามาตราสามสี่หนึ่งกับมาตราสามสี่สาม
ค่ะ
นอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีเรื่องของสรรพากรเข้ามาเกี่ยวข้องเกี่ยวข้องด้วยในเกี่ยวกับพรบเกี่ยวกับ การเรี่ยไรนะฮะซึ่งการเรี่ยไรเนี่ยโดยหลักแล้วเนี่ยถ้าเป็นในกรุงเทพมหานครเนี่ยก็จะต้องแจ้งกรมการปกครอง
ค่ะ
ในการขออนุญาตเรี่ยไรนะฮะแต่ถ้าคุณไม่ไม่แจ้งนี่ก็มีความผิดนะครับ มีอัตราโทษจำคุกเนี่ยถ้าจำไม่ผิดก็จะหนึ่งปีหรือไงแหละ จำไม่ได้แน่นะครับแต่ว่ามีความผิด
ค่ะ
แล้วก็อีกอีกประการหนึ่งก็คือว่าเรื่องของสรรพากร เอ่อถ้าคุณ รับบริจาคมาและมีรายได้ก็ จะต้องเสียเงิน ภาษีให้กับ รัฐหรือสรรพากรแต่ปัญหาประเด็นสำคัญมันอยู่ตรงนี้ครับมันอยู่ที่ว่า เงินที่รับมาบริจาคเนี่ยมันเป็นเงินที่ไม่ได้ไปเข้าบัญชีเขาไงไปเข้าบัญชีคนอื่นแต่คุณไปบอกกับประชาชนว่าเนี่ย
อืม
รับบริจาคเลยแล้วเวลาคุณไปแจกเงินแจกทองอ่าให้ให้กับ สถานที่ต่างๆวัดวาอารามหรืออะไรพวกนี้คุณบอกว่าเงินของผมเงินของผมผมจะให้ใครก็ได้ใช่ไหมฮะอย่างเงี้ย
อืม
มันก็จะเข้าข่ายฉ้อโกงประชาชนครับดังที่ได้ แล้วเกี่ยวกับเรื่องนี้เนี่ย ที่ผมทราบนะครับว่า
ค่ะ
เกี่ยวกับ คดีนี้ก็เป็นคดีที่ศาลล้มละลายกลางนะฮะ
ค่ะ
เป็นคดีหมายเลขแดงที่ รสี่สามหนึ่งสองทับสองห้าหกสี่นะฮะ
ค่ะ
ระหว่าง ธนาคาร ซี ไอ เอ็ม บี กับ กับ ฆราวาสสอนธรรมคนหนึ่งนะฮะก็ไปหาดูเองนะตอนนี้มันอยู่ในราชกิจจานุเบกษาไปหาได้เลยครับน้องไปหาได้
ค่ะ
ราชกิจจานุเบกษาของเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์นะครับซึ่ง เอ่อซึ่งศาลล้มละลายกลางได้มีคำพิพากษาเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะฮะ ซึ่งน่าจะหมดนะประมาณวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อย่างช้าก็ประมาณพฤศจิกา
อืม
สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ แล้วที่สำคัญนะครับ
ค่ะ
ถ้าหากฟังได้ว่าถ้าหากฟังได้ว่า มีการค้าขายก็ดีมีการขอรับบริจาคก็ดีหรืออะไรก็ดีเนี่ยแล้วไม่มีการรายงานจปทเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือลูกหนี้ทุจริต แล้วมีอาจจะมีการขยายการล้มละลายจากสามปี เป็นหกปีถึงจะหลุดจากการเป็นบุคคลล้มละลายเนี่ยฮะ ตามนี้เลยครับข้อกฎหมายเป็นอย่างนี้ครับ
โอ้โฮ อันนี้ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่เลยนะคะทนาย
ใหญ่ครับควรเปิดนะครับเพราะยังไม่มีใครเปิดแล้วนี่ไปน้องไปเช็คได้เลยครับอันนี้เป็นประกาศในราชกิจจานุเบกษาครับ
ค่ะ
เอ่อรอสี่สามหนึ่งสองทับสองห้าหกห้าคดีหมายเลขแดงนะครับหมายเลขแดง
ค่ะ
น้องไปปริ้นออกมาได้เลยครับแล้วน้องจะรู้ว่าเป็นใครนะครับแต่อยู่ในมือผมนี่แหละ นะครับซึ่งในการที่คุณไปขอรับบริจาคคุณไม่เคยบอกกับประชาชนเลยเหรอครับ ว่าคุณเป็นบุคคลล้มละลาย
อืม อืม
แล้วคุณมาสอนธรรมะเนี่ยคุณสอนให้คนอื่น มีเงินมีทองแล้วเวลาคุณไปบริจาคเนี่ยคุณก็ยังบอกเขาอยู่เลยว่าเอ้าเงินผมผมจะให้ใครก็ได้อ้าวแล้วทำไมคุณไม่ไปชำระเจ้าหนี้ใช่ไหมน้อง
อืม
อ่าเคยเห็นใช่ไหมครับ
ค่ะ
เอ่อจ่ายเงินจะ บริจาคเป็นล้านๆเอาทำไมไม่ชำระเจ้าหนี้ นะฮะแล้วเขาจะหลุดเนี่ยหลุดจากการเป็นบุคคลล้มละลายนู่นประมาณถ้าไม่ผิดนะครับประมาณพฤศจิกาปีหกแปด
ค่ะ ค่ะ อืม
แล้วก็ด้วยเหตุนี้ครับ ในการที่จะอุปสมบทหรือบวชเนี่ยก็บวชไม่ได้นะครับเพราะว่าเนื่องจากว่าบุคคลล้มละลายเนี่ยตามพระราชบัญญัติคณะสงฆ์พศ
อืม
พันห้าร้อย ห้า แก้ไขเพิ่มเติมสองห้าสามห้ามาตรายี่สิบแปดเนี่ย ถ้าเป็นบุคคล เกี่ยวกับการการเกี่ยวกับกฎหมายคณะสงฆ์นี่นะฮะ
ค่ะ
เขาบอกว่า พระภิกษุรูปใดต้องคำพิพากษาสืบให้เป็นบุคคลล้มละลายเนี่ยก็ต้องสึกนะนี่นี่นี่บุคคลล้มละลายนะถ้าถ้าจะเป็นพระภิกษุก็ต้องสึก
ค่ะ
และถ้าหากว่าจะบวชเนี่ยคนที่จะบวชเนี่ยก็จะต้องไม่เป็นบุคคลล้มละลายจะต้องไม่เป็นคนบุคคลที่มีหนี้สินล้นพ้นตัว
อืม
อ่าเพราะว่าในในในเรื่องนี้เนี่ยมันมันเป็น มหาเถรสมาคมท่านท่านได้ มี บัญญัติเอาไว้แล้วเดี๋ยวเนี่ยประมาณสัก เอ่อ น่าจะเป็นวันอาทิตย์หรือวันจันทร์เนี่ย
ค่ะ
เอ่อพี่จะคุยเรื่องบุคคลล้มละลายบวชได้หรือไม่
ค่ะ
พระที่เป็นบุคคลล้มละลายเนี่ยสามารถเป็นพระภิกษุได้หรือไม่อ่า
อืม
แล้วคนล้มละลายเนี่ยเอ่อ เป็นบุคคลที่สอนธรรมะได้หรือไม่สอนสอนได้อยู่แล้ว
อืม ค่ะ
และขอรับบริจาคได้หรือไม่และจะต้องทำยังไงไอ้นี้เดี๋ยวเราจะ เราจะให้ความรู้ในรายการทนายกองทัพธรรมเกี่ยวกับบุคคลล้มละลายน้องเปิดก่อนก็ได้ครับ
ได้ค่ะ ทนายคะ แล้วอย่างนี้คือต้องยอมรับเลยว่าตัวของคนที่มาสอนธรรมะเนี่ย คนคนนี้เนี่ยคือมีคนที่เรียกได้ว่าประชาชนเนี่ยคือเชื่อถือมากเลยอะ
ใช่ใช่
เออ
คุณคือคือบอกว่าถ้าเป็นในทางกฎหมาย
ค่ะ
บุคคลนี้คือบุคคลที่ไม่มีเครดิตในทาง ทางทรัพย์สินเลยทาง
อืม
ธุรกิจด้านการเงินทางเศรษฐกิจคุณคุณไม่มีเลยคือตายทั้งเป็นเขาเรียกบุคคลตายทั้งเป็น
อืม
คุณทำอะไรไม่ได้เลยคุณทำนี่คุณจะต้องไปขออำนาจของเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์ คุณได้เงินมาคุณก็ไปแจ้งจปทคุณได้เงินมายังคุณไปแจ้งแต่ว่าตอนนี้คุณกลับกลายเป็นว่าคุณไปให้คนอื่นเข้าบัญชีแล้วโดยใช้เครดิตคุณ ถามว่าเหมาะไหมไอ้นี่หลอกลวงไหมหลอกลวงไหม
หลอกลวงค่ะ
ใช่ คุณบอกว่าไอ้มาบริจาคมาเขาเชื่อถือคุณเพราะคุณเป็นคนสอนธรรมะแต่เวลาโอนบัญชีเข้าบัญชีคนอื่น
อืม
ทุกคนเข้าใจว่าเป็นบัญชีคุณไอ้นี่คือการปกปิดข้อความจริงซึ่งควรบอกให้แจ้ง
อืม
ตามมาตราสามสี่หนึ่งและมาตราสามสิบสามเป็นการเป็นการฉ้อโกงประชาชน
อืม
จำคุกไม่เกิน จำคุกไม่เกินห้าปีปรับไม่เกินหนึ่งแสนหรือทั้งจำทั้งปรับ
แล้วอย่างนี้ทนายอยากจะแนะนำกับบุคคลนี้อย่างไรบ้างคะให้เขาทำอย่างถูกต้อง
บุคคลคือเขาเขาก็ต้องเขาก็ต้องแจ้งกปทครับก็ต้องบอกประชาชนนะครับ
อืม
เขาต้องบอกประชาชนว่าเขาเนี่ย
อืม
เป็นบุคคลล้มละลายเพราะฉะนั้นเขา
ค่ะ
การโอนเงินเข้าบัญชีเนี่ยไม่สามารถโอนเข้าบัญชีเขาได้ต้องให้บัญชีคนอื่นนะแล้วแล้วให้เลือกให้ประชาชนนี่เลือกเอง
ค่ะ
ให้ประชาชนเลือกเองว่า ควรที่จะ ให้บริจาค หรือรับบริจาคได้หรือไม่เพราะตอนนี้ประชาชนส่วนใหญ่ยังไม่รู้นะครับยังไม่รู้
อืม แล้วอันนี้นี่ตัวของข้อมูลตรงนี้นี่ไม่ทราบว่าใครส่งให้ทางทนายอนันตชัยอะคะ
อ๋อ มีมีมี มีแฟนเพจเขาส่งมาให้ครับเขาส่งมาให้
อืม
เขาส่งมาให้ว่าเออลองดูชื่อคนนี้ฆราวาสสอนธรรมคนนี้ที่ส่งชื่อและนามสกุลจริง
อืม
ว่าเป็นบุคคลล้มละลายหรือไม่ผมก็เลยไป กดในราชกิจจานุเบกษาก็เจอจริงๆเดี๋ยวน้องไปกดดูน้องก็เจอ
ค่ะ ได้ค่ะ เรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่มากๆเลยนะคะทนาย
ครับน้องไปเจอเจอไปเจอน้องน้องน้องเจอเลยแหละเรื่องนี้มีมีหลักฐานแน่นอนครับ
ค่ะ
นะฮะมีหลักฐานแน่นอน
หนูอยากจะขอสอบถามทนายอนันตชัยค่ะ เกี่ยวกับในกรณีที่ทางอาจารย์เบียร์ค่ะ ได้มีการตอบคำถามจากเพจหนึ่ง แล้วมีการเอา ร่างของพระที่มรณภาพไปแล้วเนี่ยไปเปรียบเทียบกับสุนัขอะค่ะ เกี่ยวกับในเรื่องของการเน่าเปื่อย ทีนี้ว่าก่อนหน้านี้ค่ะ ทางผู้สื่อข่าวเนี่ยเขาก็ได้มีการไปสอบถามกับทางด้านของทางหลวงพี่น้ำฝน ซึ่ง
ครับ
ท่านก็บอกว่าเรื่องนี้อ่ะมันมันไม่เหมาะสมนะ จะไปเปรียบเทียบแบบนั้น แล้วท่านก็ได้บอกว่าถ้าเกิดสมมุติว่าเป็นเรื่องของกฎหมายเนี่ยให้มาสอบถามทางทนายอนันตชัย ว่าควรที่จะเอามาออกมาตรวจสอบเรื่องนี้แล้วก็มีความคิดเห็นอย่างไรบ้างอะคะ
อ๋อคืออย่างนี้เราเอาเอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้นี้ไม่ยังไม่ต้องบันทึกนะคืออย่างนี้ในเรื่องของ การที่เขาพูดขึ้นมาเนี่ยมันไม่มีกฎหมายหรอกว่า เอ่อจะมีความผิดอะไรแต่ว่าเป็นเรื่องที่ไม่เหมาะไม่ควรเพราะว่าเนื่องจากว่าการที่มีการเก็บ สรีระอาจารย์ไว้เนี่ยเขาไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องความศักดิ์สิทธิ์หรอกเขาเกี่ยวกับคุณงามความดีของท่านและเก็บเอาไว้
ค่ะ
อ่าและเพื่อที่จะก็ได้เคารพบูชา ใช่ไหมครับ
ค่ะ
อ่าแล้วแล้วมันกระทบหลายหลายอาจารย์หลายหลายเกจิด้วย ถ้าจะตอบก็ตอบในนี้แต่เรื่องกฎหมายไม่ผิดแต่มันมีอีกเรื่องหนึ่งก็คือ เอ่อได้ข่าวว่ามีฆราวาสสอนธรรมล้มละลายอันนั้นนะพี่รู้
อืม
อ่าแต่ว่าถ้าจะถามถามประเด็นไหนอ่ะประเด็นนู้นหรือประเด็นนี้ ถ้าจะถามกฎหมายนี่ต้องต้องประเด็นเรื่องล้มละลาย
เอา
ฆราวาสสอนธรรมล้มละลายแต่รับบริจาคบ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ย
ถ้าเป็นประเด็นนู้นนะคะได้ไหมอะคะ
ประเด็นได้ประเด็นนู้นก็ได้แต่ว่าพูดไม่ได้มากไงเพราะว่ากฎหมายมันไม่เข้าไงน้องเข้าใจไหมมันเกี่ยวกับความเหมาะสม
อืม
แต่ถ้าประเด็นเรื่องล้มละลายเนี่ยอย่างเงี้ยได้ยาวเลย
ก็ก็คือจะเป็นกรณีของตัวของ อาจารย์เบียร์เหมือนกัน แต่ว่าเป็นอีกกรณีหนึ่งใช่ไหมคะของกรณีนี้
ใช่ ใช่ คือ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 ตามมันมีมันมันมีเอกสารหลุดออกมานี่ต้องถามเรื่องไหนเรื่องไหน
ค่ะ ตอนแรกออยอะถามถามเรื่องประเด็นเกี่ยวกับเรื่องของ ความเหมาะสมเรื่องไอ้เนี่ยแหละค่ะ เรื่องที่ว่า
อ่าถ้าความเหมาะสมในนั้นอันนั้นความเหมาะสมอ่ะเราตอบไม่ไม่ได้ผิดกฎหมายหรอก
ค่ะ
ไม่ผิดไม่ผิดแต่ว่า มันไม่เหมาะไม่ควรไงเพราะว่าการที่เขาเก็บสรีระไว้เนี่ยเขาเก็บเพราะว่า ครูบาอาจารย์เขามีคุณงามความดีเขาก็เก็บไว้เคารพบูชา ถูกไหมฮะเขาไม่ได้เก็บเอาไว้เพื่อที่จะว่าศักดิ์สิทธิ์หรอก
ค่ะ
แล้วคนก็มากราบไหว้ท่าน เพราะว่าเนื่องจากว่าคุณงามความดีท่านเยอะ แต่การที่ไปคุณไปเปรียบเทียบกับสุนัขเนี่ยก็เหมือนกับคุณไม่เคารพครูบาอาจารย์
อ
ก็ตอืบได้ทำนองนี้
ม
แต่ตอบได้ไม่เยอะ แต่ถ้าเรื่องล้มละลายทำไมคุณมาขอรับบริจาคเอาแล้วทำไมไม่เข้าบัญชีคุณเพราะคุณเป็นบุคคลไอ้นี่ตอบยาวเลย
เอาเรื่องนี้
แต่ว่าไม่ต้องเอ่ยชื่อก็ได้อ่า
อ่ะ เอาเรื่องนี้เลยค่ะ
เรื่องไหน
เรื่องประเด็นเรื่องล้มละลายเนี่ยแหละค่ะ
อ่าได้น้อง
ค่ะ
น้องต้องตั้งคำถามมามาใหม่ไง
ค่ะ
ว่าเออ ถ้า ได้ทราบข่าวว่ามีฆราวาสคนหนึ่งสอนธรรม เอ่อเป็นบุคคลล้มละลายอย่างเงี้ยแล้วพี่มีความคิดเห็นยังไงในการขอรับบริจาคอะไรพวกนี้แต่พี่จะตอบ
ค่ะ
ดีไหม
ดีค่ะ ถ้าอย่างนั้นก็หนูขอถามเลยนะคะว่า
อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บเดียวแป๊บเดียวพี่ขอเอาเอกสารมาหน่อยได้ไหม
อ่าได้ค่ะ
อีกสักประมาณอีกสักประมาณ เอ่อห้านาทีเดี๋ยวน้องโทรมา
ได้ค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะกับคลิปนี้ดิฉันว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ค่ะเรื่องนี้ไม่จบง่ายๆแน่นอนค่ะกับสิ่งที่จะต้องเจอในเรื่องของธรรมะของประเทศไทยเราค่ะดราม่าต่างๆจะจบแบบไหนนะคะโดยเฉพาะเรื่องใหญ่แบบนี้ค่ะ คนที่นะคะจะต้องรับบทบาทแก้กรรมเหล่านี้ที่สร้างจากวาทกรรมและทำให้บานปลายค่ะทุกสิ่งทุกอย่างนะคะล้วนแล้วเกิดจากเราเสมอค่ะไม่มีใครทำให้เราเกิดผลลัพธ์หรือวิบากกรรมใดๆใดๆเลยนะคะกรรมมันเริ่มจากมโนกรรมของเราค่ะเมื่อเราคิดด้านไม่ดีด้านอกุศลหรือลบๆบ่อยๆค่ะก็ส่งผลเป็นอะไรคำพูดคำจาวจีกรรมตามมาค่ะเมื่อวจีกรรมเรามีพูดบ่อยๆค่ะนะคะก็ต้องเกิดอารมณ์การกระทำ action ผลลัพธ์ก็ตามมาดังที่เราเห็นนะคะว่าไม่มีคำว่าบังเอิญค่ะสิ่งต่างๆที่เข้ามาหาเราค่ะล้วนแล้วเกิดจากกรรมที่เราสร้างจากโลกภายในของเราทั้งนั้นค่ะหลายครั้งดิฉันมักจะได้ยินคำว่าเพราะคนอิจฉาเพราะคนนั้นคนคนนี้ค่ะนะคะจริงๆแล้วค่ะ บุคคลอื่นจะไม่เข้ามาอิจฉาเราเลยค่ะถ้าเราไม่ร่วม หรือสร้างกรรมด้วยตัวเราเองมันไม่มีนะคะมันไม่มีบังเอิญค่ะคนจะไม่อิจฉาเราโดยไม่มีเหตุเสมอค่ะนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นกฎแห่งกรรมถือว่าเป็นกฎวิทยาศาสตร์ค่ะล้วนแล้วเกิดจากโลกภายในเราเสมอค่ะฉะนั้นอย่าประมาทกับชีวิตค่ะสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นกับเราค่ะล้วนแล้วเกิดจากโลกภายในเราเสมอค่ะส่วนสิ่งอื่นบุคคลอื่นค่ะ นะคะเป็นเพียงแค่สิ่งภายนอกค่ะสิ่งที่เราเจอค่ะ ล้วนแล้วมาจากตัวเราทางนั้นกรรมมันปกปิดไม่ได้ค่ะมองไม่เห็นมันจะเกิดขึ้นช้าหรือเร็วนะคะมันก็ต้องรับวิบากกรรมนั้นค่ะและที่สำคัญว่า ช่วงเวลาที่มันเกิดขึ้น เราจะรับมันแบบไหนตรงนี้คือบททดสอบครั้งใหญ่ของคนท่านของคนคนนี้ค่ะ ถ้าเกิดสถานการณ์นี้เขาจะรับแบบไหน ดิฉันเชื่อว่าเขาศึกษาธรรมะ เขาต้องแก้ได้ค่ะนะคะ ไปร่วมติดตามนะคะ ผลแห่งกรรมและฝึกเรียนรู้ธรรมะไปพร้อมๆกันค่ะ